เพราะว่าการสร้าง บารมีมาแต่ละคน ไม่ทราบว่าใครสร้างอะไรมาเท่าไหร่ นอกจากตัวเองจะเป็นผู้ระลึกชาติของตนเองได้ นอกจาก ก็สามารถรู้ตนเองได้ อย่างหลวงพ่อที่พอจะรู้ได้ก็เพราะเหตุว่า มันระลึกไปถึงก้นบึ้งนั่นแหละ คือมันนับไม่ได้ว่ากี่ชาติ ให้ คำนวณไม่ถูกคือทางนั้นเพียงแต่ยาวเป็นกิโลเมตร รูป อ่าเป็นเราทั้งสิ้นนะเป็นมนุษย์นี่แหละ ไทยไทยนี่เพียงสามร้อยตอนที่ปฏิบัติอยู่นั้นเพียงสามร้อยเก้าสิบหกปีเท่านั้นมาอยู่เมืองไทย มันถึงบัดนี้ก็สี่ร้อยกว่าปีแล้ว ล่วงมายี่สิบปีแล้ว ยี่สิบสามปีแล้ว เมืองจีนก็สี่ร้อยกว่าปี อยู่แอฟริกาก็ไม่ได้ไม่ได้ถามว่ากี่ปี อยู่ เมืองฝรั่งก็ไม่ได้ถามกี่ปี อยู่สวรรค์ก็ไม่ได้ถามว่ากี่ปี สวรรค์นั้นอยู่เมืองพระอินทร์ไม่มาก หลวงพ่อมาอยู่เมืองสวรรค์นั้น เมืองพระอินทร์นั้น ไม่ใช่มีหน้าที่อะไรมากเฝ้าสวน เป็นผู้เฝ้าสวนของพระอินทร์ เป็นเทวดาผู้น้อย แล้วก็มันน้อยชาติไม่ได้ดูว่ากี่ชาติ แต่ตัวรู้รู้ว่าอย่างนั้น แต่ไอ้เกิดอินเดียนั้นดูมันจะว่า อ่าที่เกิดที่ตาย เล็บนี้ก้อยปูดเกิดที่อินเดียแล้วค่ะถึงมาก เห็นมา นี่เพิ่งเพิ่งพูดวันนี้นะ อันนี้ อดีตเราไม่เคยพูด เพราะเห็นว่า จิตทั้งหมดที่สอนมาในพรรษานี้เรียบร้อยดี เป็นพูดให้ฟัง อาจจะทำกันไม่ หลวงพ่อที่พูดนั้นถ้าไม่เห็นไม่พูดถ้าไม่รู้ไม่พูด ไม่ได้คิดว่าเราว่าเอาไม่เอาถูก รู้อย่างนั้นเห็นอย่างนั้น อันนี้แหละฉะนั้นธรรมที่แสดงนี้เป็นหลักวิชาการโดยเฉพาะโดยตรงเป็นหลักเรียกว่าปรมัตถธรรมธรรมขั้นสูง เราเรียนรู้ไว้ทีนี้เมื่อเราได้ไปฟัง ครูอาจารย์ใดๆที่เก่งว่ารู้มาก พอจำจำแล้วไปถามดูบ้างสิ ถามกันดูว่า เออไอ้ขันธ์ห้านี่มันดับได้อย่างไรครับ ถามนี้ ให้การอธิบายเรื่องขันธ์ห้าดับสิ และไอ้ธรรมธรรมยุทธ์มันเป็นอย่างไรครับ ถามถามไง แล้วไอ้ธรรมโพชฌงค์ลักษณะมันอย่างไรครับ ตัดถึงความโพชฌงค์ ตอนถึงอันนี้จะทำเป็นยังไงโคตรภูเป็นยังไงลองถามดูดิ ถ้ามันต้องเกิดเป็นพระอริยะเป็นยังไง เนี่ยเมื่อไม่มีอะไรแล้วไม่ตรวจอริยสัจสี่ครบ ไอ้อื่นนี่ก็ไม่ต้องไล่ไม่ไม่มีอะไรแล้วหมดสิ้นแล้ว ทีนี้มันก็ตั้งปัญหาถามตัวเองว่าเราละอะไรได้บ้าง ตอนนี้สิ ลอยขึ้นมาจากจิต ละสักกายทิฏฐิ ได้ ละวิจิกิจฉาคือไม่สงสัยใดๆคำว่าสักกายทิฏฐิภาษาธรรมะนะแปลว่าการติดอยู่ในอัตตาของเราคือตัวว่าเป็นตัวเป็นตนของเราว่าขันธ์หน้านี้เป็นตัวเรานั่นแหละคือแบบเรายึดถืออยู่นั่นแหละเรียกว่าสักกายทิฏฐิ คือมีความเห็นผิดหลงติดสมมติ คือเราไม่ติดสมมติ จิตไม่ยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตนแล้วก็มีสักกายทิฏฐิแหละ ทีนี้ไอ้วิจิกิจฉา ไม่สงสัย ในศีลในวินัยที่ตนปฏิบัติอยู่ รู้ทุกอย่าง ไม่ต้องถามผู้ใด ไม่สงสัยในธรรมที่ตนปฏิบัติอยู่ ว่า มันถูกหรือไม่ถูก ให้ฟังรู้ ให้ฟัง วิจิกิจฉา ศีลและพระตาปรามาส เรายัง ยึดถือศีลลุ่มลุ่มดอนดอน ขาดบ้างเกินบ้างเลย บางทีก็ ไปคิดและถือเรื่องใจ สิ่งอื่น หรือไปนึก ชมชอบในศาสดาอื่น แต่วันนี้มีคนมาถามจิตมาถามว่า ใช้ใช้บาบาเป็นยังไงบ้างหลวงพ่อบอกระวัง ไม่ใช่ศาสดานะ มันจะออกนอกศาสนาไป แต่คำนี้ไม่ได้พูดหรอกหลวงพ่อนึกใจ แต่เตือนได้บอก มันมายากลบวกกับสมาธิ บอกอะไรตอนนั้น ตรงนี้แหละ ทีนี้ถ้าสามอย่างนี้ไม่ขึ้น ก็หมายความว่า เรา เป็นผู้ถึงธรรมพระโสดาบรรลุธรรมพระโสดา การจะ มีเรียกว่าโสดาปฏิมรรคเวลานั้นเวลานั้น ถ้าละได้ แล้วก็ต้องดูผลของมัน ถ้าละต่อไปไม่ได้อีกก็กำลังมีแค่นั้น แต่แค่นี้ก็ เป็นพระอริยะแล้ว เรียกว่าพระเสขาบุคคล อันนี้ก็ เมื่อเราถอยออกมา ออกจากสมาธิแล้ว นี่ จิตใจก็อิ่มเอิบเบิกบาน ไม่ยินดียินร้ายอะไรทั้งสิ้น อาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่า มันอิ่ม ไม่อยากจะ ฉันหรอก ระยะของมันที่เสวยผลนี่เหมือน กับพระอรหันต์ คือไม่เกินสี่วันหรือห้าวัน เช้าตามมันนี้ มันก็ดับ เรากลับมาเป็น มนุษย์ตามเดิม แต่คุณธรรมอันนี้ไม่ลบไปไหนแล้ว ถึงจะไปเกิดเป็นชาติต่อๆไปธรรมอันนี้ก็ติดไปไปกับจิตเรา ชาติต่อๆไป เมื่อพบพุทธศาสนาได้บดี ก็ได้มีอุปนิสัยได้ปฏิบัติธรรมอีกได้พบครูอาจารย์อีก ด้วย กรรมคือบุญกุศลได้สร้างไว้เป็นสิ่งบันดาล ให้ได้พบเลย พระโสดาเพราะกฎเกณฑ์ของพระโสดา เมื่อเสวยครบสี่วันหรือห้าวัน ก็ได้เรียกว่าเป็นโสดาปัตติผล เรียกว่าเสวยผลนะ นี่ ระดับแล้วก็ยังเป็นพระโสดาปัตติผลนั่นแหละพอห้าวันหกหกวันเจ็ดวันนั้นก็ดับจิตเป็นธรรมดาปกติ เหมือนมนุษย์ พอนี้ แต่ว่าผลนั้นไม่อยู่ไม่หายไปไหน แล้วก็เมื่อ ได้ทำอันนี้แล้ว เรารู้ว่า ที่จะละต่อไปเป็นพระสกทาคามีอนาคามีจนถึงละสังโยชน์สิบเป็นพระอรหันต์ เมื่อมันยังละไม่ได้ออกมาข้างนอกสัญญาเราก็มีนี่ เราละอะไรได้เราก็รู้อยู่ ที่ละได้ด้วยญาณ ส่วนที่ ยังละไม่ได้สัญญาเรามีแล้วอะไรบ้าง เพราะอันนี้ถ้ามันพร้อมแล้วญาณมันขึ้นเอง สัญญาไม่มี มันเป็นกฎของกรรม เป็นธรรมชาติ นี่บอกว่าแค่นี้ ไม่ต้องมากกว่านี้ไปมันจะเผลอ ข้อสำคัญที่สุด ให้ภาวะตัณหานี่แหละมันมีอยู่เรื่อยในจิตใจเรา แล้วก็ไอ้วิภวตัณหาด้วย ภาวะตัณหานำตีข้างหน้า ไอ้วิภวตัณหานำมันตีท้ายทอย เนี่ย นี่จำไม่ดี แก้ไขกันไม่ดี อย่าเอาชนิดว่า เมื่อสิ่งใดเกิดขึ้นที่เราไม่พอใจแล้วให้มันดับดับแล้วไม่เกิดอีกไม่ได้อย่างนั้น เรายังหายใจอยู่ไม่ใช่หรือ ถ้ารู้แล้วมีสังขารมีขันธ์ห้าก็มีทุกข์ มีกิเลส มีตัณหามีกิเลส เอาจบตรงนี้ วันนี้ตรงกับวัน แรมสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันพระ ธรรมะจะแสดง ต่อจากเมื่อคืน คือตอนนี้ตอนที่ว่า เมื่อเราปฏิบัติลงที่โพชฌงค์ ที่โพชฌงค์นั้นเป็นที่พักแห่ง เมื่อที่โพชฌงค์นี้มันยัง ไม่สัมปยุตลง ก็ ก็ขึ้นไปมรรค เมื่อคืนอธิบายมรรค ได้ เป็นข้อๆแล้ว การขึ้นมรรคก็คืออยู่ที่โพชฌงค์มันหยุดอยู่ ความจริงที่โพชฌงค์สังเกตให้ดี บางทีก็ มันเกิดขึ้นขึ้น ให้เราขึ้นมรรค คือให้เราเห็นทาง คือเห็นเลขแรก คือเห็นบันไดแต่ขั้น ถ้าเราเห็นอย่างนั้น เราก็ต้องขึ้นมรรค การขึ้นมรรคก็ครั้งแรกก็อย่างที่บอกแล้วว่า ให้ภาวนา เป็นตัวตัวไปเป็นข้อข้อไป แล้ว เมื่อละห้าวันหกวันแล้วก็ แยกรายละเอียด ทำความเห็นให้ละเอียด เราจะเดินไปเอาวิปัสสนาอยู่จน เทสมาสมาธิมรรค ของสิบแปด ถ้ามันถึง มรรคแปดดี มันก็หยุดเอง ที่โยกนั้น โยกไปมันก็หยุดโยกไปมันก็หยุด มันไม่ไม่โยก ตรงนี้ ตรงสมาสมาธิมรรค เป็นที่รวมกำลังแห่ง ขึ้นตรงไปเลยข้างบนอีก เรียกว่า สุภาวะ เพื่อ เมื่อเราถึงมรรคของที่แปด ที่จะทำวิปัสสนาต่อ ต้องเลี้ยวซ้าย ไม่ต้องลบ เลี้ยวซ้ายเท่านั้น เลี้ยวซ้ายแล้วทีนี้ก็ เราต้อง แต่ ทำภาพ ตั้งภาพทำลายภาพ อันนี้ไม่ได้เขียนมาในผัง ถ้าตั้งภาพก็ว่าง่ายๆ ชุ่มชื้นธาตุน้ำ อบอุ่นธาตุไฟ เคลื่อนไหวธาตุลม แข็งแข็งธาตุดิน ชุ่มชื้นธาตุน้ำ อบอุ่นธาตุไฟ เคลื่อนไหวธาตุลม นี่ตัวตั้งธาตุ แล้วก็ทำลายธาตุ นึกในใจทำลายธาตุต้องนึกเป็นมโนภาพให้เห็น ให้ใจมันนึกเห็น ลมดับ ไฟดับ น้ำเน่า ดินพัง ตอนนี้แหละมีเรื่องทำลายธาตุ เรานึกให้เห็น คนตายเราก็เคยเห็นนั่น นึกเห็นนะคนตายเห็นคนตาย ตอนนี้ เมื่อเราทำใหม่ๆที่เคยทำมาปฏิภาคกันเนี่ยตอนน้ำเน่านี่หลวงพ่อเคยปฏิบัติ มันเห็น ว่าน้ำเน่าหยดไปทางก้นของเรา ลงไปข้างล่าง จนได้ยิน ได้ยินเสียงจนหยดลงไป ทำได้ที่ขนาดนั้น ถ้า มันเกิดนิมิตขึ้นมาหรือ จิตดิ่งเช่นนั้นแหละ มันจะเกิดปีติขึ้นมาขนลุกขนพอง เนี่ย มันสัมปยุตได้รวมได้ ตอนนี้จะทำธาตุแล้วก็นี้ก็ ทำลายรูป ทำลายรูปก่อน คือเขาเอาผมออก ขนออก นึกว่าอยู่ข้างหน้าเราออกไปตั้งไว้ข้างหน้า ผมออกขนออกเล็บออก ควันออก หนังออกเอาเนื้อออก กระดูกออก ให้เห็นกระดูก พอเราผมออก คนนึกเห็นเส้นผม ก็กลับกองข้างหน้า ผมออกขนออกเล็บออก ควันออก หนังออก เอาเนื้อออก เอาเอ็นออก เอากระดูกออก เพิ่มเป็นแปด เนื้อเอ็นกระดูก เพราะว่ากรรมฐานมีแค่ห้าแค่ผมขนเล็บฟันหนัง นี่ก็อาการที่สองย่อ ทำแล้วเราไม่เห็น ทำเมื่อ เราทำเป็นแล้วมันมันเห็นเรานั่งนั่งมันเห็นนิมิตผมกองหนึ่ง ขนกองหนึ่งควันที่ซี่โครง เล็บก็กอง ทำทำไปเห็นตัวเราเองมีโครงกระดูก มีเกิดความสลดธรรมสังเวช นี่สำคัญ นี่ คราวนี้เราตั้งรูป เมื่อสักครู่นั้นทำลายรูปตั้งรูป เอากระดูกตั้ง เอาเนื้อใส่เอาเอ็นใส่เอาหนังหุ้ม เอาอ่าควันใส่เล็บ ใส่ ขนใส่ผมใส่ ให้เห็นเป็นรูปตัว คนขึ้น นี่ ตั้งรูป เราต้องทำนะไม่ใช่ไม่วางบอกให้แล้วไม่ทำ ถ้าก็โยกอยู่เรื่อยนั่นแหละที่ทำนั่นไม่ใช่ไม่โยก แล้วเอา ตอนนี้ที่มันจะลงอันนี้จะทำได้ของนี้ละเอียดมาก ทำที่เป็นอเนญธรรม มันจะเกิดทุกขเวทนา เมื่อเกิดทุกข์แล้วเราต้องสู้ทุกข์ อย่าให้มีความไม่พอใจความโกรธเกิดขึ้น และตอนที่มันจะถึงอเนญธรรม มันเหมือนว่าเรา ลอดช่องรั้วลวดหนามอะไร ลอดปุ๊บข้ามพ้นไปฝั่งโน้น แล้วก็มันแจ้งจ้า เหมือนที่ทำกระทง แล้วจิตใจเบิกบานสบายที่สุด ตรงนี้เป็นที่จิตของพวกที่หลง เข้าใจว่าตนเป็นพระอริยะตรงนี้ เพราะเมื่อออกจากกรรมฐานแล้วจิตใจมันเบิกบานมันอิ่มเอิบอิ่มเอิบ แล้วก็ความโกรธ ความรักความใคร่มันไม่มี มันปล่อยวางได้คน เรียกว่าปล่อยเป็นสังขารุเบกขาญาณ คือวางเฉย ต่อสังขารของตนได้ นี่มันเป็นอย่างนี้ เมื่อลองที่อเนกธรรมนี้แล้ว ไม่จะหยุดแค่นั้น เอาขึ้นต่อไปที่นี่โคตรภูญาณ ตอนขึ้นโคตรภูญาณนี่ ขึ้นจากเกสาโลมาไปก็ได้ จะต้องทำท่าทำอะไรแล้ว เกสาโลมาขึ้นไป แล้วก็ละ อะไรสัมผัสใจอะไรสัมผัสจิตก็ละตามไปนั่นแหละ ทำเรื่อยไปตามเรื่อย ละเรื่อยไป ถ้าถึงโคตรภูญาณนะมันก็หยุดที่เสีย มันหยุดก็มันเอง อันนี้จิตละเอียดมาก คำว่าโคตรภูญาณ นี่การปฏิบัติธรรมทางโลก สูงสุดแค่นี้ เรียกว่าสุดโคตรคน โคตรภูญาณ เป็นโลกิยะ ถ้า มันจะรวมได้ก็ตอนนี้ต้องอาเนจะตามขึ้นไปก็รวมได้ สัมปยุตได้ ถึงโคตรภูก็สัมปยุตได้ ถ้าถึงโคตรภูแล้วก็หยุดเฉยอย่าน้อมหน้าน้อมหลังเหมือนที่ อุเบกขาสัมโพชฌงค์เหมือนกัน เหมือนกัน ไม่นึกไปข้างหน้าไม่นึกไปข้างหลังไม่นึกคิด อยู่เฉยถ้ามันจะสัมปยุต ถ้าเป็นอริยมรรคมันก็สัมปยุตขึ้นเป็นละลอก จากปลายเท้า ขึ้นมาสู่ศีรษะเรา สามละลอกมันก็เต็ม อ่าหนักแล้วก็โคนก้อนหินไว้นะ ก้อนหินใหญ่ๆหนักจนตัวเราจะแบนนะความรู้สึก นี่อันนี้ต้อง มันได้มากก็ไม่ยอมกันนั่นแหละกลัวตายอย่างนั้น ถ้ากลัวตายก็ไม่พบทำไม่ เพราะว่าพระนิพพานเป็นที่สุดของทุกข์ มาใจนั่งยิ้มยิ้มแล้วไปพระนิพพานได้ พระนิพพานอย่าง ของบางสำนัก ท่านเรียกว่าอา อะไรเห็นในหนังสือนี่ไม่เรียกอายตนะนิพพาน นิพพานยังมีอายตนะครบทุกอย่าง ก็เขียนพงวรรณปกเขาว่า ไม่มีในพระไตรปิฎก ฉบับเถรวาท เขาว่านะ นี่เป็นของจริงอะไร แต่ไอ้ตรงนี้นั่นเขาเขียนไม่ใช่ว่าอายตนะ ความหมายอันนั้นอายตนะหกที่เขาเขียน จะปฏิเสธ อายตนะไม่ได้นะก็เรียกว่าในพระนิพพานนั้นอายตนะมีอยู่ แต่ที่พบแล้วก็คือตาหูอายตนะตาอายตนะหู เพราะว่ามันเห็นได้ยินเสียง เสียงไม่ได้ยินเห็น แต่รูปไม่มี รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันไม่มี อันนี้จำหลักไว้ให้มั่นว่า เราอย่ามีตัณหานั่นแหละมันจึงจะทำให้ยึดของได้ ละตัณหาให้ได้ ตัณหานี้เรียนให้เข้าใจที่สุด เพราะเป็นธรรมปฏิจจสมุปบาท การตัดวัฏฏะการตัด เวียนว่ายตายเกิดก็เพราะตัวตัณหาที่เป็นตัวตัด เรียกว่า ไม่เวียนว่ายตายเกิดตัดตัณหาได้เพราะตัดตัณหาได้มันหมดเหตุ เมื่อหมดเหตุผลก็ไม่เกิด เพราะละตัณหาได้ ตัณหาดับ อุปาทานก็ดับ อุปาทานอุปาทานดับภพก็ดับ ภพดับชาติก็ดับ ชาติดับชราพยาธิมานะมันจะมีอะไรก็ดับหมด ดับเป็นแถวไปหมด เนี่ย คือเราต้องเรียนเข้าใจ ตามความเห็นให้เข้าใจ อย่านั่งนึกคิดว่าให้ได้นั่นได้นี่ไม่ได้ พระนิพพานไม่ใช่ได้เพราะนึกคิดได้เพราะความเพียร และการจะถึงพระนิพพานได้เพราะไม่ต้องการอะไรแล้ว แม้แต่พระนิพพานก็ไม่ต้องการ มันได้นะมันได้เอง เมื่อเรา ยังต้องการอะไรอยู่ ก็คือคือเรายังอยากได้อยู่นั่นเพราะว่าตัณหาไงล่ะ เมื่อเรายังต้องการอะไรอยู่ มันก็ไม่จะไม่ได้อะไร เมื่อเราไม่ต้องการอะไรแล้วก็มาล้างหมดปัญหา ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นแหละ มันก็จะได้อะไร มันได้ต่อเมื่อเราไม่ต้องการอะไร เหมือนกับพระอานนท์เทียนตลอดทั้งคืน ทุกอย่างมันอยากได้อยู่ตลอดแต่ไม่เอาแล้ว นอนดีกว่า ได้ตอนนี้ตอนที่ไม่ต้องการ พอเราจะเอนละเอนกายลงจะนอนนะทำสัมปยุตตรงนี้เป็นพระอรหันต์ตรงนี้ นี่จำให้มั่นอันนี้ เข้าใจให้ดี แต่มากที่ปฏิบัติจะบางบางองค์เข้มงวดจะเอาจริงเอาจังเอาไม่ได้เพราะว่าตัณหาทั้งสิ้ อยากได้อยากได้พระนิพพานอยู่ทั้งสิ้ นี่ครับอยู่ที่ใจ แล้วก็อย่าหาอะไร จะหากิเลสจะไปหาที่อื่น หาที่ใจนั่นแหละ ถ้าวันวันหนึ่ง จิตใจมันไม่ ไปนึกถึงใจอยากได้อะไรอยากเห็นอะไรอยากไปไหน มันไม่มีไม่เฉยมันว่างแล้วนั่นแหละ มันละเบาแล้ว เรียกว่าที่ขยะไม่มีในจิตใจดีน้อย ฝุ่นละอองไม่มีแล้ว ที่เรียกว่าอุปธิก็คือคืออาสวะ คือ ของที่มันเป็นฝุ่นเป็นละอองที่มันนอนอยู่ที่ ส่วนลึกของจิต เป็นสะสมมาตั้งแต่ อดีตชาติต่างๆที่เป็น อุปนิสัยติดตัวมา และกับจิตใจที่ยามนี้สะสมเอาไว้มันอยู่ข้างนอก อุปนิสัยอยู่ลึกเข้าไป เงามันออกได้หมด ถอนรากถอนโคนหมดก็ตรงที่ล้างจิตให้มันสะอาดได้นั่น ความสำเร็จอยู่ที่นี้ จบ